ความเคลื่อนไหวของชาวบ้านนะคะที่หวั่นว่าจะโดนตัดงบลงกำแพงเพชรรวมตัวกันชูป้ายท้าไอซ์รัชนกนะสสของพรรคประชาชนเนี่ยนะคะให้ลงพื้นที่ยื่นหนังสือเรียกร้องพรรคประชาชนให้ตรวจสอบพฤติกรรมของเธอหลังจากที่มีการโพสต์ซัดสสไผ่ลิกว่าดึงงบกระทรวงเกษตรลงแต่พื้นที่ซึ่งเป็นฐานเสียงค่ะ ตัวแทนชาวบ้านและเกษตรกรในพื้นที่เขตหนึ่งนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรและอำเภอปางศิลานะคะในจังหวัด อำเภอปางศิลาทองในจังหวัดกำแพงเพชรจำนวนกว่าหนึ่งร้อยคนได้เดินทางมารวมตัวกันที่ปั๊มน้ำมันปตท.โค้งวิไลอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรพร้อมกับป้ายนะคะซึ่งมีข้อความต่างๆที่แสดงถึงความไม่พอใจนางสาวรัชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชนหลังจากที่ไอซ์มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่างบประมาณปีหกเก้าของจังหวัดกำแพงเพชรที่ได้จากการประสานงานของนายไผ่ลิกนะคะสสกำแพงเพชรและพรรคกล้าธรรมว่านายไผ่ลิกสสกำแพงเพชรเขตหนึ่งพื้นที่การดูแลอำเภอเมืองนะ กำแพงเพชรเนี่ยเฉพาะตำบลในเมืองตำบลหนองปลิงตำบลเทพนครตำบลอ่างทองตำบลคลองแม่ลายตำบลนครชุมตำบลนิคมทุ่งโพทะเลตำบลวังทองตำบลลานดอกไม้ตำบลคนทีตำบลท่าขุนรามตำบลนาบ่อคำตำบลทรงธรรมและตำบลธรรมรงค์ งบประมาณปีหกเก้าโครงการของกระทรวงเกษตรที่ไปลงในพื้นที่นี้ก็เท่ากับที่เปิดดูไวๆเนี่ยนะคะมีทั้งหมดสิบหกโครงการจำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทเศษๆนะคะจากกรมชลประทานกระทรวงเกษตรมีทั้งหมดโครงการ จำนวนเงินทั้งหมดเนี่ยนะคะ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาทจากกรมพัฒนาที่ดินมีทั้งหมดสี่โครงการจำนวนทั้งหมดเนี่ยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปด ล้านบาทจากกรมส่งเสริมสหกรณ์มีทั้งหมดหนึ่งโครงการจำนวนเงินทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทด้วยกันกรมประมงค่ะมีทั้งหมดหนึ่งโครงการจำนวนงบทั้งหมดก็คือ หนึ่งล้านสองแสนบาทโดยแจกแจงไว้ตามโครงการต่างๆก่อนจะทิ้งท้ายบอกว่า เดี๋ยวตามดูกันต่อว่างบประมาณของกระทรวงเกษตรซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่ารัฐมนตรีเป็นโควต้าของพรรคกล้าธรรมซึ่งมีไผ่ลิกเป็นเลขาธิการจะมีงบประมาณไปลงตรงไหนบ้างบังเอิญไปลงในพื้นที่แบบเฉพาะเจาะจงหรือไม่เริ่มจากดูของปัจจุบันดูไปข้างหน้าแล้วก็ย้อนตรวจสอบโครงการในอดีตกันค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะชาวบ้านทั้งหมดก็ได้เดินทางไปยังศูนย์ประสานงานพรรคประชาชนจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อยื่นหนังสือร้องเรียนไปยังพรรคประชาชนให้ตรวจสอบพฤติกรรมดังกล่าวผ่านนายธานันเหล่าเจริญอดีตผู้สมัครสสเขตสี่จังหวัดกำแพงเพชรพรรคประชาชนโดยหนังสือดังกล่าวเนี่ยระบุถึงหัวหน้าพรรคประชาชนระบุว่า ตามที่นางสาวรัชนกศรีนอกสสพรรคประชาชนได้โพสต์นะในสื่อโซเชียลว่าจะตรวจสอบงบประมาณในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะลงในจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นงบประมาณเกี่ยวกับน้ำและการพัฒนาที่ดินพวกเราประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชรรู้สึกไม่สบายใจมากเพราะว่าโครงการต่างๆเหล่านี้ล้วนมีความจำเป็นต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราไม่ใช่แค่ในกำแพงเพชรเท่านั้นนะเพราะว่าโครงการต่างๆเนี่ยก็จะส่งน้ำถึงสุโขทัยนะคะพิษณุโลกแล้วก็พิจิตรด้วยขณะที่ฝั่งตะวันตกของกำแพงเพชรเป็นพื้นที่ดอนแล้งน้ำการปรับปรุงพื้นที่ฝายกักเก็บน้ำต่างๆเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประชาชนในบริเวณนี้อย่างแท้จริงความจริงแล้วจังหวัดกำแพงเพชรนั้นควรจะได้โครงการมากกว่านี้ด้วยซ้ำ คือหากคิดถึงภาษีแล้วก็ทรัพยากรที่จะเอาจากกำแพงเพชรไปก็คือบ่อน้ำมันลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยนะคะสำหรับการตรวจสอบเนี่ยบอกว่าขออย่าแต่ตรวจสอบเอกสารขอให้ตรวจสอบประชาชนด้วยว่าเดือดร้อนกันขนาดไหนจะทะเลาะกันกับใครหรือว่าเกลียดกันกับใครเนี่ยทำไมต้องเอาความเดือดร้อนของประชาชนไปเกี่ยวข้องด้วยพรรคของท่านเนี่ยใช้ชื่อว่าประชาชนไม่รู้ว่าประชาชนชั้นไหนพวกท่านมีกินมีใช้เหลือเฟือต้องการสิทธิเสรีภาพต้องการแก้กฎหมายแต่พวกเราต้องการน้ำเอาไว้กินไว้ใช้จากประชาชนคนละชั้นกับท่านคนจังหวัดกำแพงเพชรด้านนางกาญจนาทิพย์สิงห์อายุเจ็ดสิบสามปีชาวบ้านในหมู่ที่หกตำบลหนองปลิงกำแพงเพชรเนี่ยนะคะก็เปิดใจเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าขอฝากถึงไอซ์รัชนกนะสสพรรคประชาชนที่ออกมาโพสต์ถึงสสไผ่ลิกว่าหากสันดานดีจริงเนี่ยป่านนี้ก็คงถูกตั้งให้เป็นรัฐมนตรีไปแล้วอยากจะให้ลงมาตรวจสอบความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่จริงๆว่าเดือดร้อนเรื่องน้ำเนี่ยในการทำการเกษตรจริงไหมอย่าพูดไปเรื่อยเก่งแต่ในสภาขออภัยคุณผู้ชมเขาใช้คำนี้แน่จริงมาตอแหลข้างนอกถึงจะมันตนมองว่าสสไผ่เนี่ยทำถูกแล้วที่นำงบประมาณมาช่วยประชาชนจริงๆหากอยากจะตรวจสอบงบที่ลงมาในจังหวัดกำแพงเพชรก็ให้มาได้ทุกเมื่อด้านนายธานันเหล่าเจริญเนี่ยบอกว่า ยินดีนะที่จะรับหนังสือเรียกร้องจากพี่น้องประชาชนเรื่องใดที่เป็นประโยชน์กับประชาชนตนพร้อมที่จะร่วมเดินทางไปด้วยในการจับมือกันนะคะการมาครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนว่าได้เล็งเห็นตนเป็นส่วนหนึ่งของพี่น้องกำแพงเพชรจึงมาหาแบบไม่ทันตั้งตัวแต่ตนเนี่ยจะรีบนำสิ่งที่พี่น้องเดือดร้อนนะส่งให้กับผู้ใหญ่ในพรรคเป็นการด่วนต่อไปค่ะ